สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลานะครับผม ผมยอด เอ็น เค Fishing กาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ก็หลังจากที่เลิกงานครับ จะมาผสมเหยื่อหน้าดินให้น้าๆรับชมครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ จากน้าบ่าว Fishing ร้อยเอ็ดนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งเหยื่อมาให้ไปลองนะครับ เป็นเหยื่อหน้าดินนะครับผม นี่ครับเหยื่อ เป็นเหยื่อตัวนี้ ไผ่เขียวนะครับผม จากน้าบ่าว Fishing ร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นได้ส่งเหยื่อมาให้ลองครับผม เดี๋ยวก็ไปรับติดตามรับชมครับว่า มีส่วนผสมไหนนะครับ ผมที่ใช้ในการตกนะครับ เดี๋ยวครับไปติดตามรับชมกันครับ ผมว่ามีอะไรนะครับ ผมโอเคครับ ครับผมเนี่ยครับเหยื่อที่ น้าบ่าวนะครับเพิ่นได้ส่งมาให้ลองใส่ครับ ผม ก็จะมีนะครับเป็น ขนมปังหอมครับผม หนึ่งห่อ แล้วก็ เป็นเหยื่อตกปลาจีนนะครับ ไผ่เขียวครับ แล้วก็จะมาขีดหวานนะครับ ขีดหวานแล้วก็ไผ่เขียวเผานะครับ แล้วก็ เยี่ยมโลสดครับผม แล้วก็จะมีลำคั่ว ลำคั่วหอมมะลิครับผม แล้วก็จะเป็น ปังกะทิสดครับผม นี่ครับเป็นเหยื่อที่น้ำบ่าวเพิ่นได้ ส่งมาให้ลองใส่นะครับผม ในการตกปลานาดินของผมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการผสมกันเลยครับผม นี่ครับมานะนะครับ การผสมเหยื่อนะครับผม ใส่มันก็จะเป็นลงก่อนแล้วครับ เป็นไผ่เขียวแล้วครับผม ผสมก่อนเลยครับ เทลงไปเลยครับ ไผ่เขียวหนึ่งห่อครับผม แล้วก็จะเป็น ครับ ปังกะทิสดนะครับ เทลงไปครับผม เราต้องจงไว้ครับ เทลงไปเลย เทลงไปหมดครับผม อ่า แต่ตัวนี้นะครับ เป็นมะขวิดหวานครับผม หวานใส่ลงไปเลยครับผม นี่แล้ว มะขวิดหวานครับผม แล้วก็ตามด้วย ยำโลสดครับผม ใส่ลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วยลำคั่วหอมมะลิครับผม ลงไปครับ ลงไปครับผม ครับนี่ครับประมาณนี้ครับผมแล้วก็คลุกเข้าเข้ากันเลยครับผม คลุกเข้าให้เข้ากันเลยครับผม หอมขนาดเลยครับผม มาท่านท่านใดสนใจสูตรเหยื่อหรือว่าเหยื่อนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม น้าบ่าวเฟชชิ่งร้อยเอ็ดได้ครับผม เป็นเหยื่อตกปลานาดินครับผม บ่ว่าจะเป็นเหยื่อชิ่งริ้วสปิวก็มีครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่น้าบ่าวที่ได้ ส่งมาให้ ทดลองใส่ครับผม เอาคลุกเข้าเข้ากันเลยครับผม มาตัวแยมโลมันสิบตัวนี้ครับ เข้าเข้ากันเลยครับผม กลิ่นหอมขนาดเลยครับ โอเคครับ หลังจากคลุกเคล้าเสร็จแล้วครับผมก็จะไปใส่ ถังไว้นะครับปิดถัง ให้สนิทครับผม แล้วก็ ทิ้งไว้ คืนหนึ่งนะครับแล้วก็มื้ออื่นไปตกครับผม นี่ครับ การผสมเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยครับผม โอเคนะครับ ครับผมหลังจากที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาก็เอาใส่ถังไว้เลยครับผม หมักไว้คืนหนึ่งครับ หรือว่าหน้าท่านใดจะบ่หมักก็ได้ครับผม หรือว่าจะผสมแล้วตกได้เลยครับผม ส่วนตัวผมจะมัก จะมักมักด้วยครับผม จะมักไว้ประมาณมือถึงสองมือครับแต่ผมจะค่อยไปตก นะครับ โอเคครับผมแล้วเราก็ไป ตกนะครับผมมืออื่นเสาร์นะครับ เดี๋ยวก็ฝากติดตามผลงานพร้อมนะครับผม โอเคครับผม หรือว่าถ้ามีสูตรใดเด็ดๆเดี๋ยวผมก็จะแนะนำ นานาอีกนะครับผม โอเคครับติดตามชมกันต่อไปครับผม ขอบคุณครับ